นี่ไก่ต่อเหล่าลาดกะทิง นะประดู่ประดู่ป่าลึก นะตั้งใหญ่ๆ นะหูใหญ่ๆหูขาว อืม ปากดำ ตั้งเปิด นะ หงอนใหญ่เนี่ยขาดำเมี่ยมเลย อันนี้ อันนี้มันออกสี เขาเรียกว่า สีไก่ประดู่นะประดู่ออกแดงนะบางคนก็บอกว่ามันเป็นประดู่ สีป่าลึกเนี่ยเขาบอกว่าไก่พวกนี้มันจะอยู่ในป่าลึกๆว่างั้น นะ เนี่ย แหมดูมันขันเนี่ยขังกลางๆเลยเนี่ย เสียงตัดเลย อืม เนี่ย โคตรสวยอะ่ะ แล้วแต่คนชอบเนาะ นานาจิตตังว่ะแล้วแต่คนชอบ นะ